เดี๋ยวฉันจะจัดการตัวให้
ปากสวยค่ะลิปจะลบไหมไม่เป็นไรค่ะช่างอยู่เดี๋ยวให้ช่างเติม เดี๋ยวให้ช่างเติมค่ะเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟเติมให้ทุกคนสวัสดียามเช้านะคะมีงาน2วันเลยค่ะทุกคนวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็งานบ้านทำบุญบ้าน
ปัดมาหลังเสร็จแล้ว
เรามีงาน2วัน2ใจค่ะทุกคน ถ้าทางสระแก้วใกล้สุดต้องไปทางนั้นนะคะทุกคนจ้า
ไม่เป็นไรหรอกหนูถ้าไปไม่ได้ช่างแถวนู้นเยอะแยะ
โอ๊ยไม่เอา
<laughs>
พัก
เดี๋ยวก็ให้ ช่างแบบว่าเอา
สวยเหมือนตุ๊กตา
มาลงตรงเตียงแถวนู้นแต่ง
อะไรป้อมปุ้ย
ช่างเขมร
อ่ะป้อมปุ้ยจะไลฟ์กับแม่เหรอป้อมปุ้ยอยู่บ้านนะแม่ไปงานแม่กลับมานะลูกนะ
อาจารย์ช่างเขมรช่างอะไรแถวนั้นเยอะแยะเลย
กาแฟชงกับน้ำเย็นอร่อยอร่อยค่ะคุณแบนนี่อร่อยพี่แพรรี่คือสวยมาก กลับมาเป็นผู้หญิงค่ะเมื่อคืนสนุกมากสนุกสิกัดกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไง กัดกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาไม่ถือดิฉันค่ะ เขาเห็นดิฉันเป็นน้องสาวเขาบอกแพรรี่เป็นน้องสาวฉันอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อารมณ์เหมือนพี่ป๋องกัดไอ้นี่เลยเนาะ
กับพี่หนุ่มกรรชัยใช่ไหม
เออกัดพี่หนุ่มอ่ะ
ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาเอ็นดูฉันไง
ไม่หรอกเขาเอื้อม
<laughs>
ละอา
เป็นคนเดียวที่กัดแล้วอาจารย์ไม่โกรธ
แกดูมีความสุขกว่าแกออกมาข้างนอกอ่ะ แกดูเครียด
ใช่ อาจารย์ไลฟ์ขายแกไม่ได้ไลฟ์หรอกค่ะแกอัดเทปวน อาจารย์ยิ่งศักดิ์อะ
เออไอ้นี่ใช่ไหม
อัดเทปวนไปเรื่อย
ขนมใช่ไหม
ขายใครจะตื่นตั้งแต่เช้าจะดูตั้งแต่ตี 5อาจารย์ไลฟ์แล้วอย่างเงี้ย ก็จะดูขยันไปนะ ทำไมแม่ฉันปากป่วยขนาดนั้นล่ะ
เอาก็ยังโอ้ยยังไม่ทาลิปรีบเกินอ่ะ
ให้มันสวยอย่าให้มันหน้าเทาพี่ก๊อฟ
เอออยากให้มันเหมือนเรา
ขยันแต่งจังเลยโทนเทาหลีเนี่ย
อยากให้มันเหมือนเรา
ขยันแต่งมากโทนเทาหลี สวยมากสวัสดีครับคุณแพรริสสวัสดีค่ะแต่งหน้าสวยมากขอจอเข้าใจให้หน่อยขอ10,000ใจไปเลยไป ก็ว่าไม่อ่านเม้นเลยไม่อ่านเม้นหรอกเขาเป็นเทป ใครจะมาขยันขายตั้งแต่เช้า
<laughs> เป็นเทปไหมน่ากลัวนะคนเขาดูดไปใช้ได้ แต่ก็เข้าใจอาจารย์อยู่แก่ๆแล้ว
สีผมสวย ผมมันต้องเข้ากับงานค่ะทุกคน เจ๊ก๊อฟนางจะให้ฉันใส่ผมอะไรก็ไม่รู้อีกอันหนึ่งฉันบอกโอ๊ยพักก่อน ผมอันนี้ก็เหมือนเคยใส่ไปแล้วหรือเปล่าตอนตักบาตร
มันก็ทรงคล้ายๆกันนะแต่เขาทำมาใหม่ใช่ไหมบ๊อบเบิร์บมันก็มีเท่านี้ก็ถึงบอกว่า อยากให้ใส่อันนั้น
ไม่เลิศเลยพี่ก๊อฟเนี่ย ตรงผมไม่ค่อยจะขยันหาขยันทำเอาผมเก่าๆมาทำให้ ไม่เลิศ
บอกพ่อค้าขายไก่อยู่
ไม่เลิศนะทุกคนเนาะ
ส่งก็ต้องตาลีตาเหลือกไปเอา
ไม่ค่อยจะเลิศ
นั่งวินไปเอาอีกอะไรอีก
ค่อยจะเลิศนางไม่เลิศ
พ่อค้าขายไก่อ่ะ ตื่นมาทำไก่
วันนี้ทำอะไรพี่แพรวันนี้ไปเปิดงานให้เขาหน่อยค่ะงานวัด
ตื่นมาทำไก่แล้วก็ตื่นมา
แล้วก็ไปเลี้ยงโรงทานนะคะทุกคนงานประจำปีวัดบ้านเกิด วัดบ้านเกิดก็เลยต้องลุกแม่ป้านิดนึงวันนี้มาในลุกแม่ป้า
กี่โมง40
คนบอกราชนิกูลมาก แม่เป็นหม่อมค่ะ แม่เป็นหม่อม พักนี้สดใส
ดีจัง วันนี้สดใสเหรอ
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง นะคะ ลูกคุณหญิงคุณนาย แม่ป้าสวยเกิน กำไรตะปูสวยมาก มันอยู่ที่เทสค่ะเรามีคนมีเทสใส่นิดหน่อยพอไม่ต้องใส่เยอะ
ได้ขนาดก็เยอะแล้วเนาะ
ใส่นิดหน่อยพอ
ทั้งซ้ายทั้งต่างหูเข็มกัด
ใส่เยอะไปเดี๋ยวคนจะว่าเรา ใส่ให้มันดูเบาๆพอเดี๋ยวหลวงพ่อจะตกใจ
ได้หรอคะ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะว่า หลวงพ่อจะดูตกใจ
จริงใส่เยอะเหรอ
เออแม่ก็มีชมพูเมื่อวานนะ
หงคู่พี่ก๊อฟไงอีพี่ก๊อฟไง
ทำไมอ่ะ
หงคู่มีคนบอกติดหงคู่ด้วยขิงเหรอ
ของคู่
เจ๊ก๊อฟค่ะเจ๊ก๊อฟจัดให้
ของคู่ มันอ่ะก็เขามีคู่จะติดหงเดี่ยวเลยล่ะ
เออฉันมีคู่ที่เป็นเหมือนพวกหล่อนพวกหล่อนมันไม่มีคู่
ชวาล็อกกี้สำเพ็งไงไหมคนใส่เขาดูแพงมันก็ดูแพง
พวกหล่อนมันไม่มีคู่ไม่มีผู้
จะซื้อสวาล็อกกี้มา200ใส่เหมือนสวาล็อกกี้200,000มาล่ะ คนมันอยู่ที่คนใส่มันไม่ต้อง
มัน อยู่ที่ไม้แขวน
มันไม่ต้องซื้อสวาล็อกกี้แท้หรอก นี่สวาล็อกกี้200 บาทใส่เหมือน200,000
เขาจะเข้าใจให้ด้วยนะคะ สวยมากโอเค
เออมันแพงได้ไงไม่รู้ชวาล็อกกี้มันแพงแพงเนาะ ในห้าง
คุณนายบ้านใส่ทอง อยากมีแฟนแบบคุณแพรรี่บ้างค่ะอ้าวตายละ หาเลยค่ะ
แหมตอนเขาโสดก็ไม่จีบเนาะ
เออ
มาเป็นพูด
ไม่เขาเหมือนว่าเขาอยากอาจจะอยากมีแฟนหล่อเหมือนเราอย่างนี้หรือเปล่า
แต่อย่างนี้คือหล่อเหรอ
ไม่ใช่หมายถึง ที่เขาเข้าใจยากไอ้กระเทยอะไรที่เข้าใจยากประโยคไม่ได้ซับซ้อน
เข้าใจยากมากค่ะคุณขาบอกฉันจะเอาชุดแจ่มๆจะซื้อสีแดงมาบอกจะเอาสีขาว
ฉันบอกว่าขอแบบแจ่มๆการว่าแจ่มๆมันไม่ได้หมายถึงสีชุดนะ
<laughs> โอ้ยฉันเหนื่อย อ่ะลองถาม CFC
หล่อนมันไม่ตื่น
พิมพ์มาบอกว่าเอาชุดแจ่มๆฉันซื้อชุดสีแดงมาบอกจะเอาสีขาวสรุปฉันเข้าใจผิดใช่ไหม
หล่อน ไม่ตื่นเจ๊ก๊อฟนางไม่ตื่น หล่อน
ทุกคนช่วยบอกฉันหน่อยสิคะ
เจ๊ก๊ อฟนางไม่ตื่นทุกคนอย่าไปคุยกับนางเมายาคุม เบื่อ ใจเย็นค่ะ นางอ๋องไง ทุกคนกาแฟแพรรี่อร่อยมากเลยนะนี่กินกาแฟแพรรี่ ตีกันเลย จะไม่ห้ามตั้งหน่อยเหรอคะ จะไม่ห้ามตั้งหน่อยเหรอ งาน 8:30 นู่นทุกคน เข้าใจนะคะคุยเป็นเพื่อนกันสัก20 นาทีได้อยู่20 นาทีค่ะ ผ้าถุงผ้าใจผ้าถุงนี่แม่ตัดให้ค่ะทุกคน หญิงไทยใจงาม อนุรักษ์การใส่ผ้าถุงกันบ้างเราเป็นผู้หญิงอ่ะพวกหล่อนนะต้องให้มากระเทยมาบอกมาสอนพวกหล่อนนะเป็นผู้หญิงแท้ๆไม่รู้จักแต่งตัวให้มันเป็นกุลสตรีบ้างรักษาความเป็นกุลสตรีกันบ้างเป็นผู้หญิงอ่ะเกิดมาเป็นเพศแม่เนี่ย
เป็นผู้หญิงผู้ลิง
รักสวยรักงามกันบ้าง
โอเค
ไม่ใช่แต่งตัววับวับแวมแวมอะไรมีความเป็นผู้หญิงบ้างรัก
ยัง
นวลสงวนตัว ให้ดูมีคุณค่าให้ผู้ชายเขาแบบเห็นเราสูงส่ง ไม่ใช่ไปเปิดไปโชว์กัน เนี่ยเป็นผู้หญิงอ่ะ ของงามมันต้องแบบดูมีคุณค่าหน่อย ไม่ใช่มันง่ายไปหมดผู้หญิงยุคนี้ ดูง่ายกันไปหมด
โอเคแม่เรียบร้อย ได้เลย
ของอะไรที่มันง่ายมันไม่ค่อยมีค่านะคะของง่ายอ่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้เสร็จ
ยากเข้าไว้
ได้มาละ7:40เนี่ย
เข้าใจไหม
ไม่ทันหรอก ทันปะ
เนี่ยถ้าเวลาเนี้ย
7:40ทันไหมไม่ทันหรอกเรา
เป็นผู้หญิงผู้ลิง
เพราะเจ็ด
ให้มันดูมีคุณค่าให้ผู้ชายดูแบบเข้าถึงยาก ถึงเราอยากจะง่ายก็ตามแต่เราก็ต้องทำให้มันดูเข้าถึงยากไว้ <laughs> ต่อให้ใจเรามันดูง่าย แต่เราก็ต้องทำให้มันยากไว้ก่อน เข้าใจไหม ไม่ใช่เป็น เข้าใจ
แล้วพรุ่งนี้หนู
ให้มันดูแบบ
แต่พรุ่งนี้ต้องกลับมีงาน
เราเป็นผู้หญิง
เมื่อไหร่
10 โมงพรุ่งนี้
10 โมง
<laughs> ไม่ใช่มาให้กระเทยไม่ใช่มาให้กระเทยแต่งตัวดูแบบดูดิผ้าถุงฉันนี่ ปิดหมดไม่ได้เห็นขาอ่อนค่ะผู้ชายไม่ได้เห็นขาอ่อน ผู้ชายไม่มีวันได้เห็นขาอ่อน เรียบร้อย นะคะหันมาใส่ผ้าถุงกันบ้างค่ะอนุรักษ์ความเป็นไทย พูดเล่นนะคะก็ให้มันดูบริบทก็ให้มันดูบริบทเราไปวัดไปวาก็ให้มันดูงดงาม นะเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนก็อีกแบบนึง ไปกับผู้ชายก็อีกแบบนึงอันนี้เข้าวัดก็อีกแบบนึง นะคะก็ให้มันงามตามบริบทนะคะคุณขา ให้มันงามตามบริบท นะคะ <laughs> ใส่ผ้าถุงอย่างนี้ไปทะเลมันก็ไม่ไหวนะ เข้าผับยังไงอยู่ใส่ผ้าถุงเข้าผับเป็นหญิงลีเป็นหญิงลีเลยใส่ชุดลูกไม้เข้าผับ
ไม่แต่งเสร็จ
มันก็ไม่ได้นะก็ดูบริบทไปนะคะนี่วันนี้เราไปวัดค่ะ
ไม่ใครก็ได้วินมอไซค์มาส่ง
วันนี้เราไปวัด วันนี้เราไปวัดเราก็ต้องแบบนิดนึง ให้มันดูแบบ เหมาะกับการเข้าวัดเข้าวาดูเรียบร้อย ว่าแต่ทำยังไงให้มีแฟนหาเลยค่ะ หาเลย ผู้ชายถมเทถมถือ
ผู้ชายถมเถถมทือหากันไปเลยอ่ะ
เออผู้ชายมีเยอะแยะ ถมเทถมถือ
โอเค
แล้วแต่งหน้าแม่ฉันเทามากเลยนะพี่ก๊อฟ
เอาเลยล่ะ
สวยหรือเปล่าน่ะ
แต่งยิ่งแต่งยิ่ง
หน้าต้อง หน้ายิ่ง
เดี๋ยวส่งไปเรียนเดี๋ยวส่งไปเรียนกับครูปิงปองเลย
จะใส่ชุดนี้ป่ะ จะใส่ชุดนี้ป่ะ
เจอกันที่วัดตะกาดเงาโอเคค่ะ
เจอกันวัดตะกาดเงาค่ะ
เอ๊หูดูแมนมากเนาะทำเป็นหมูดู
เสร็จลายดอก ไม่ดูจะแต่งตัวคนสวนเลย
แมนมากไม่ได้มันเท่
วันนี้จะไปถ่ายรูปเห็นไหมแต่งตัวแบบว่า แต่งตัวเหมือนคนสวนเลย
ไม่น่าเป็นช่างแต่งหน้าเนาะแอปแมนสุดฤทธิ์ โซครูค่ะ ทรงนี้ดูเจ้านางโอ้ยทีแรกจะเอาทรงอะไรให้ฉันไม่รู้ฉันบอกโอ้ไม่เอาพี่ก็เอาทรงนี้มาเลยมาเปลี่ยนเลย
ทุกคนค่ะช่วยบอกฉันหน่อยว่าพิมพ์มาบอกฉันว่าหาชุดแจ่มๆฉันเอาชุดสีนี้มาบอกจะเอาสีขาวสู่ใครผิด ก็ไม่ยอมพิมพ์มาบอกจะเอาเสื้อสีขาวแต่พิมพ์มาบอกว่าเอาชุดแจ่มๆเพราะว่าแจ่มๆก็คือต้องสีแจ่มๆโอ้ย
โอ้ยเหนื่อยไปเถอะไป ออกไปจากตรงนี้
ฉันงงกับคนเรียนสูงๆเนาะสื่อสารอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวของเขาหรอก
แต่งหน้ามา2 ปีแล้วยังไม่รู้ว่า อะไรอะคนจ้างเขาชอบแบบไหนยังไง
ว่าแจ่มๆว่าอะไรหรอ
แต่งหน้ายังไม่รู้จากเทสจากอะไรกันนะมันควรจะต้องหาช่างใหม่ปะล่ะทุกคนคิดว่า ฮะแต่งกันมา2 ปีแล้วยังไม่รู้ใจอ่ะ
หาบอกเอาแจ่ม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  เมื่อก่อนบอกว่าใส่เสื้อสีขาวไม่เอาใส่ไม่สวยเดี๋ยวนี้จะใส่เสื้อสีขาวอีกแล้ว
พรุ่งนี้ยกสาวแต่งครับวันนี้สีชมพูพรุ่งนี้จะหวานลงหน่อย
พรุ่งนี้จะหวานลงเหรอ
พรุ่งนี้จะหวานอันนี้แบบดูแบบ
อันนี้ดูเป็นผู้ใหญ่เนาะ
ข่ม ดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงพรุ่งนี้จะซอฟลงหวานลงละมุนลงนิดนึง นะคะ หวานลงพรุ่งนี้จะหวานลง
เดี๋ยวรีดผ้าหน่อยนะจะได้
ถ้าเสื้อขาวจะสวยมากใช่ก็นางไม่เอามาแต่ไม่เป็นไรสีนี้ก็สวยทุกคนให้มันดูแบบ กิมมิคกิมใจไป
อ้าวก็บอกฉันเอาสีแจ่มๆสรุปฉันผิดใช่ไหม
ต้องส่งมาให้ดูก่อนแล้วก็ถามว่าใช่ไหมอาจารย์แบบนี้เหรอจะได้บอกถูกว่ามันไม่ใช่บอกว่าจัดมาแบบแจ่มๆหมายถึงลายลวดลายเสื้อฉันก็บอกว่าสีขาว ไม่เป็นไรแต่สีขาวแล้วก็จะมืดอันนี้แหละสวยละ
เออสีขาวตอนกลางวันมันอาจจะทำให้เราดูมืดหน้ามืดอะค่ะคุณค่ะเข้าใจไหม
ใช่ดูแบบอันนี้แหละผู้ลากมากดีละสวยละ คนสวยใส่อะไรก็สวยถูกต้อง
คนสวยใส่อะไรก็สวยไม่ใส่ยังสวยเลย
พูดดีมากพี่เนี่ยคนเขาเป็น FC กันพูดดีมาก ใช่คนสวยใส่อะไรก็สวยเราอย่าไปคิดมาก
คนสวยใส่อะไรก็สวยไม่ใส่ยังสวยเลย
<laughs> บีบให้เท่ากัน ต่างหูกับสร้อย drop เลย กิมมิก กิมมิก นะคะสวัสดี 1,700 คนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ กระเป๋ายังไม่ได้ซื้อก็ต้องเอากระเป๋าหลุยไป ไม่มีกระเป๋าไม่ได้ซื้อกระเป๋ายังไม่ได้ซื้อว่าจะซื้อกระเป๋าอะไรนะพี่ก๊อฟ
ยาลิเผาเหรอ
จะซื้อกระเป๋าย่านลิเภาอยู่
นี่แล้วกระเป๋าย่าลิเผานะแต่ขอบเป็นทองแท้นะ เห็นไหมล่ะ
แล้ว ก็ถือแบบนี้ไปเลย
แบบนี้ก็ดูเป็นย่าลิเผาไกลๆอ่ะ
<laughs> ก็ได้อยู่มันก็ไปของมันได้กับพัดลมอันนึงเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้พัดนะคะเขาใช้พัดลม แล้วก็ถือไปแบบนี้ทุกคน แล้วก็ไปลงจากรถไปมันก็จะแบบนี้เลย นี่ นี่ ก็สวยไปช่ำไปแล้วก็ถือไปเก๋ๆมันอยู่ที่เรา มีความไทยบ้างอะไรบ้าง
เรียกว่าสไตล์อยู่ที่สไตล์เรา
มันอยู่ที่เราค่ะ มันอยู่ที่ความฉ่ำของเรากระเป๋าสวย พัดลมบอกคือโอ้ยหล่อนฉันไม่เอาความคือค่ะฉันเอาความเย็น แล้วหล่อนจะรู้เลยว่าความร้อนมันคืออะไร สัก10 โมงเนี่ยนะ11 โมงพัดลมฉันแบบฉ่ำมากฉันบอกเลย
ฉันร้อน
ฉันร้อนมาก นี่พัดลมฉัน เดี๋ยว
ไม่
พัดลมฉันคือแบบ เป่าทีวิกกระปิววิกปิวอะฉันบอกเลย
สีฟ้าแม่กดได้ไหม ถ้าแม่ไม่กดสีฟ้า
ตาฉ่ำ ตาฉ่ำชุดฉ่ำ ดูคุณหญิงมากชั่วโมงนี้ต้องมีพัดลม
ไม่หรอกต้องไปดู
ไม่มีพัดลมไม่ไหวค่ะทุกคนมันร้อนจริง โอ้แล้ววัดนะตอนเที่ยงคนเยอะๆหน้านี่เยิ้มไปเลย
แล้วพรุ่งนี้แม่ใส่เสื้อตัวไหน สีแดงนั่นเหรอ
กลับมาเดี๋ยวจะนอนคืนนี้อาจจะไปลำวงเดี๋ยวดูก่อน
ได้สีแดงสวยแล้ว
เขามีลำวงค่ะอาจจะไปลำวงกับเขาหน่อย
สรุปเดี่ยว
นะคะ
นี่หนูก็ชอบแล้วเนี่ยของใครของแม่ใช่ไหม
ความแรงร้อยคือแหละคือปิวแรงจริงใช่ยี่ห้อนี้ดีมากเลย
แม่
ยี่ห้อนี้ดีมากค่ะ
ไม่ถ้ามันลายดอกเยอะแล้วมันจะตีกันนะพี่
อย่างดี โคราชฝนตกแต่งตาจึ้งมาก สดใสหัวใจสีชมพู
สีข้างหลัง
โซจึ้ง
ก็สวย แล้วเสื้อ
วันนี้อากาศดีนะที่โป่ง